อ๋อโอเค
โดนก็โดนมาป้า
ง่วง
ครับ ไม่มี ขาออกก้าวไม่ออกแล้วตอนนี้
ยืดไปแล้ว
ก้าวไม่ยังความที่จอยก้าวไม่ออก
ถ้าคนแย่ๆแล้วเราแย่ๆ
เนี่ยวันนี้ผมปล่อย
ปล่อยได้
เอาเวลามีกดเวลา กดเขียว ขวา ไอ้ที่ไม่ใช่ reset อะแดงขวาไอ้แดงซ้ายแดงซ้าย
สตาร์ทเลยเหรอ
สตาร์ทเลย โอเค อ้าวเลย
ผมแต่งไงแต่ว่ามันบอกไม่ได้เข้า ผมต้องเยี่ยมตั้งเกี่ยวแต่งตัวไปเยี่ยมอะไรต้องเยี่ยม
ใครได้บอลหลอกผ่านผมสบาย
นะ
ใครได้บอลหลอกผ่านผมสบาย ไม่ตามด้วย
สบายนะเกมแรกยันเกมสุดท้ายเลย ของเราได้เกมพี่แต่แดงหมดแล้ว
ก็ลงชื่อ4 คนก็จะ ใช่เพราะมันรู้คนเขาเล่นมาเล่น เข้ามา
ไม่นอนนึกอะไรไม่ออก
รวมได้คนหนึ่ง
ไม่รู้จะเล่นอะไร
เวลาเลี้ยงไปไม่เจอกี่คนเจอแต่ทั้งที่
กูก็ยังไม่ได้นอนทงเดี๋ยวกลับไปนอนทีเดียว
ใช่
แป๊บเดียวเขาก็วิ่งมาพื้นที่แล้วหมดแล้วเวลาคนไปยืนอ่ะ
ถ้าเราไปยืนจุดนั้นเขาก็ส่งเกมมาให้
ผมไม่ขยับก็ ตัว ตามหลัง
เขาไปดูเองหมดเลยนะคนอื่นว่า
ไม่พวกเองเลี้ยงบอลไปมีตัวมีสามตัวไงพอมันแนบเก็บมือเหยียบหลังมันเลย
ไม่เห็นอ่ะพี่
ถ้าคุณบอกเหยียบได้เลย
รู้เลยเพราะจังหวะนั้นเครื่องมันติดแล้ว
ไม่ยืนนิ่งๆถ้าเกิดเช็คตัวเข้าไปสามตามหลังมันตลอด
เราไม่มีคนเดียวที่เดินมาได้เลย
เพราะเวลาที่เช็คตัวมีสามตัวเขา
ดู
เขาคู่ไปไหน
เขาไม่ได้สามลงกลางเห็นไหมเขาไม่ได้วิ่งไปทางนี้
กลางก็มีแล้ว
โอ้ย
ไปวิ่งทับกลางว่างไง
ใครจะมีใครวิ่งกลางไม่มีใครขึ้นมาหรอก
อย่างนั้นมีครบทุกตำแหน่งนะถ่ายประตู เนี่ย เหมือนมึงเลย
เฉียดเฉียดมันยังยกยังย่อ
ยืนตัวตรงแล้วหม่งไอ้เหี้ย
ตั้งใจ
ถ้าเบากว่านั้นไม่เข้าเลยหม่งเหมือนแบบ
ผมงงนะทำไมเขา
สองสามคนนั่นตอนนั้นเขาเล่นแบบไม่ค่อยกล้าเข้าบอลเลย
แล้วกองหลังมันสูง ผมก็นึกว่ามันจะมง
ถึงปล่อยออกมาเฉยเลย
เออ
ดูนะดูนะตามพี่จุดระวัง เหนียวนะ ดู นะตรงนั้นไปข้างหน้าข้างในแล้วนะ นั่นไงไปเนี่ยต้องไปอย่างนี้ เนี่ยไปอย่างนี้แหละ ถูกแล้ว เมื่อกี้ก็ไปอย่างนี้แหละพี่เจมส์ยิงนะ แต่ว่าลูกพี่เจมส์ยิงไม่แรงไง
เขากลัวฝนตกมั้งเขาเลย
คนเท่าไหร่นะครับ
ไม่พอเปื่อยแล้วคนสอง
120เหมือนเดิมใช่ไหม
120 ครับ
คนตามเปื่อยด้วย
เนี่ยถึงไม่ค่อยอยากเข้ารายการโตเลย
ปกติเล่นมาดูเหรอ
ทำไมอ่ะโดนแดด
อุ้ยเหี้ย
จ่ายเองไหมหรือว่าอะไร
ไม่เจอ
จ่ายให้เลย
เปล่า
ไม่ดู
ไม่เจ็บ
ของคนนะพี่
จ้ะส่งสลิปไปในห้องเลยก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวผมส่งให้พี่แบงค์นะ
ห้องไหน
แล้วพี่ครับ
คนละเท่าไหร่นะพี่
120ครับ
สแกนนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ ไปได้เว้ย
เรายิงชนะหรือเราเดินแรงยิงแรงแค่นั้น
เอาเดี๋ยวส่งในห้องได้เลยครับ
เราเติมน้ำเงินทำไม เติมน้ำเงินใช่ไหม
เดี๋ยวต้องมาเติมเนี่ยเติมต้องไปเลยกันเลย
เออ
ไม่เติมน้ำเงินหรือเติมเขียว
รวมแล้วส่งมาเลย
มาจากก่อนไม่มาจากตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเตอร์
กี่บาทนะพี่
<laughs> 120ครับ
ทำไมตามไม่ทัน เราจะบอกว่าเราไม่ตามเราไม่ตามอยู่แล้วเวลาใครเลี้ยงบอลมาเราไม่ได้สายไล่ไง เราสายรอ
ด้วย
รอนาน ดูคนนั้นเขาไปไหม โน่นตัวนู้นเขาไปข้างในเลยนะไม่ใช่อยู่ตรงวิ่งขนาดเส้นไป
ถ้ามาเป็นอย่างนั้น โอ้ คิดไปเยอะเลย
บอกแล้วให้นอนเสร็จวันพฤหัสเลย
อาทิตย์หน้าเอาใหม่
ที่หน้า เย็นพฤหัสนอนเลย
ที่หน้าก็เหมือนเดิมแม่งไม่นอนอีก
ดูนี่ขนาดพี่อู๊ดเนี่ย60กว่า เล่นกองหน้าเนี่ย ยิงเอายิงเอา4 ลูก5 ลูกแล้ว ธงมึงยอมได้ไงวะ
ยิงไม่ลูกนึงแล้ว
บอลเตะ3 ทุ่มใช่ป่ะที่หลังนะมาแต่5 โมงเลย
มาวอร์ม
เปิดพัดลมเนี่ย นอนนอนเต็มที่เลยได้ไหมตื่นมาแล้วไม่ต้องเหนื่อยจะมาอ้างเดี๋ยวขับรถมาเหนื่อยอีก
แล้วเขาเตะ
อะไร ก็เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวดีเราก็นอนอยู่นี่ไง
ไม่แย่งที่นั่งก่อนนอนอีก
ไอ้เธออะไรของมันเนี่ย
เติมไม่ได้เล่นเลยนี่หว่าเล่นยัง
เล่นแล้ว
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
มันเพิ่งจะเป็นตัว มันยืนหลัง เนี่ยทีเงี้ยโยนข้ามฟ้ากันเดียวเลย
ตัวเล่นเอาแล้วซ้ายโค้งนั่นไง เอา
เอ้ย
หลอกก็หลอกเนี่ย
ไอ้ทีเงี้ยโยนโค้งกันเดียวเลย โยนข้ามฟ้ากันเดียวเลยทีนี้
นะ ไป
ไปไหน
เรียบร้อยดีนะ เดี๋ยวเก่งโดนวันอัดบ่อยๆเดี๋ยวเก่ง
นี่ผมโดนอัดบ่อยๆผมออกเลย
เจ็บ
เนี่ยเจ็บ
บอลมันนิ่มหน่อยเนาะเหมือนสนามนู้น
โอ้หลังบอลแข็งเตะไป
นี่ขาผมไม่เจ็บเลยผมนี่บอลแตก
มันแข็งนี่คือมันเดือด ว่ามัน
แต่ไม่กลัว
เคยเห็นได้สมัยเราอ่ะ
โอ้
ไอ้ทีมเล่นของบ้าน
ไอ้มิกาซ่า
เออไม่กล้า
มิกาซ่าอะไรเมื่อก่อน
นี่
มิกาซ่าอะไร
เกียร์เลย
แต่ตอนที่หนังมันฉีกแล้ว
เออ
ตอนที่พลาสติกมันฉีกออกมาเป็นหนัง
โอ้โห ไม่รู้มันจะส่งอะไรให้มันแข็ง
มันแต่ก็เตะกันได้นะพี่
เออมันต้องต้องเลยนะ
เตะกับขาวดำ
นั่นแหละมิกาซ่าขาวดำนะครับยี่ห้อมิกาซ่าเมื่อก่อนที่ สองยี่ห้อ
ขาวดำที่
มิกาซ่าด้วย
เมกาซ่ายังดี
พีอ่ะ
ยังดี
มีแข่งวันนั้นอีก
เมกาซ่าขาวดำไหม
เออ มีแข่งวันนั้นอีก
มี
มันแข่งที่หนังนะ
แข่งที่หนังเฉย
เวลาหนังมันฉีกอ่ะไอ้ตัวพลาสติกมันฉีกมาแล้วเวลาเตะโอ้เวลามันบาดขานะ
ๆถ้าบาดก็มีเลือดอ่ะแค่นั้นเอง
เหมือนพลาสติกที่มันตากแดดตากฝนแล้วมันเสีย
มันวางบนสนามบอลใครมาก็เล่น
มันเสียรูปไปแล้วมันกลายเป็นแข็งไปแล้ว ไม่อัดดีๆนี่แหละ
รู้ว่าเตะแรกผมเจ็บ
โอ้โห
เจ็บ
หน้าหมั่นไส้ชิบหายเลยพูดอะไรให้หน้าหมั่นไส้ได้เลย
เตะลูกเหล็ก
เตะเด็กโอนนู้น
เดี๋ยวเลย หลังจะพาไปเล่นตอง เดี๋ยวพาผมลูกไปตองเลย
หยุดนานๆแล้วไหว
ต้องพัฒนาต้องปรับ
ไป
นี่เป็นของที่มันขึ้นมาเรา เปิดได้ทุกวัน
มันเล่นได้เนาะเด็ก
เปิดได้ทุกวันนะ เมื่อก่อนเราก็เล่นทุกวัน
โอ้ย
เมื่อก่อนเราเล่นทุกวัน
มาลง
สั้น สั้นตากล้องหน่อย ตากล้องหน่อย